นี่ครับวันนี้นะครับ ผมนโรจน์นะครับกับไต่ต้นฟุ้งฟิ้งด้วยนะครับอาจารย์นะสอนขับเรือหมุนเข้าหมายอะไรต่ออะไรนะฮะนะครับ แล้วก็มีน้องใหม่นะ นะแล้วก็น้องเก่านะฮะน้องเก่า <laughs> หาดพลานะฮะ กับเรือสอลุงโลดนะฮะโดยไต่ต้นฟุ้งฟิ้งนะครับจะ พาเราได้ปลาระดับขนาดไหนและให้ความรู้เกี่ยวกับการ ขับเรือด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยแล้วกัน คลิปนี้จะสนุก มากน้อยขนาดไหนกัน โค้งสุดๆ
ลงแบบ
ใส่เสื้อ
ลงแม่ง นี่จำหน่ายที่ร้าน
ไม่ใช่พี่โรดหน้า
ขาดท่อนอย่างเดียว อินทรีสากมาหมด
เฮ้ยสายจะหมดลอกนี่ โดนบอกแล้วเดี๋ยว ติดข้างจูงเอาจูงเอา แม่โดดอย่างนี้ สายพี่วีนรถปะเนี่ยนี่ ว้ามา ไงเฮ้ยระวังหางเครื่อง จูงมาจูงมาเออค่อยจูงมา
อุ้ยใส่น่ากินน่ากิน
จูงมาเอออ้อมมา
ต่อหลังรอบครับ
อ้อมมาสวยงาม
นี่ครับ
เอออ่ะ
เหมือนเดิมครับเช้านี้ครับผม
อืมกับเรือครับเรืออะไรครับ
นะกับเรือสอลุงโลดนะฮะ
สุดยอดครับ สวยงาม
มิสเตอร์ตู
ไงก็นั่งนี่อยู่นะสบาย
นี่นะ
ไม่ลงอีก
นี่นะ
นะครับจึ๊กออก แล้วกดออกนะครับ
แม่งกินแม่งกินเกือบเกือบอยู่น้ำเมื่อกี้
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวที่สองข้างบนอ่ะ อ่าโอเคครับ
เอาคุณตู
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
หุยลองหุย
โทนว่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ลองหุยนี่แสดงว่าอะไร
โทนครับโทน โทนโทนโทน
บอกแล้วว่าวันเนี้ยหาปลาให้กินอย่างน้อยสองตัวเนี่ย
ได้แล้วครบแล้ว
นี่
โทนโทนโทน
ไม่โทนไม่โทนไม่โทน
ไม่โทนเหรอ
สายฝูง ใกล้เคียงใกล้เคียง โอ้โห ใส่ดีที่หายวะ
อืม
เออ
วะ ตายแล้วพี่มาหล่อซะนะ หรอ
อือหื
โอ้โหตัวนี้มีสี่โลห้าโล
อเต็มปากครับ อื
จานเป็นไงล่ะจาน
ม
จาน
โอ้โหตัวนี้ไง
โอ้ยไงเล่า
ใหญ่กว่านี้อุ้ย
สวยงามเหยื่อ
ยอด
เบ็ดสายโอเคดู
ครับผม
นี่ครับ ฐานต้นรอบทั้งแล้วนี่ครับคันนี่ครับ ฟูจิ ทั้งไกลทั้ง รีซีทนะแบงค์เหนียวเหนียวเลยฮะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าขึ้นหรือเปล่าดูคันโค้งนะฮะ คันค่อนข้างอ่อน นี่ฮะ มาวิ่งเข้าด้วยหรือเปล่านี่ใช้รอกแขนคู่นะฮะ จี ดับเบิลยู Roj Fishing นะฮะ สาย พี อี Roj Fishing นะฮะสู้กับอินซีอยู่ไซส์เจ็ดโลตอนนี้นะฮะ นะน้ำแรงไปหน่อยหนึ่งวิ่งปะทะน้ำมากิโลลดลงไปเรื่อยๆเหลือสักสี่โลแล้วครับผม <laughs> โอ้ยคันโค้งประทับใจมาก สวยมาก นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย action ที่ต้องการเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โหแม่งลงยันโคลนอ่ะ
อย่างนี้นะครับ
เป็นไง
นี่คันยี่ห้ออะไรครับ
โอ้โห อันนี้คัน Roj Fishing นี่แหละครับในอนาคตการจะวางจำหน่าย weight นี้เลยครับใช้ไกด์ฟูจิที่ซิฟูจิเลยฮะ
ดูครับ
เป็นตัว prototype นะครับอันนี้มาให้ทดสอบนะครับ
แอคนี้ดูแอคนี้ดูแอคนี้ดู
นี่ครับเอามาให้ไต่ต้นทดสอบนะครับฟุ้งฟริ้ง
กับงานทะเลนะครับปลาอินทรี
นะฮะรอก จี ดับเบิลยู นะครับบอก ชิวๆนี่รอก
ดูดิ ดูครับ
spool ตื้นนะฮะนี่
ดูครับ
action นี้ครับดูคันครับ
เหนียวจริง
สุดยอด อืมกำลังพูดกันอยู่เลยบอกโอ้ยถ้าได้ถ้าได้ปลามาที่คันนี้สงสัยจะงัดกันเหนื่อย ได้จริงๆฮะ คันเวลาที่มันนุ่มๆก็มีโอกาสที่ได้ตัวสูงนะอินทรีเพราะว่า เราจะไปกระฉุดกระชากลากมันว่างไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหลุดนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ เทคนิคส่วนตัวของตัว นักตกปลานะครับว่าจะมีการลากจูง ลักษณะไหนนะครับส่วนคันเบ็ด action ออกเต็มร้อยนะฮะ นี่ฮะลงยันโคนครับ
โดนโดนช่วงนี้
แล้วก็เบรกเนียนด้วยฮะออกเนียนๆนะฮะ เสียงก็ไม่ดังน่ารำคาญนะครับเป็นแขนคู่นะฮะ double handle นะฮะ ดูจากสีของสายแล้วเหลืออีกประมาณ น่าจะอีกประมาณ <laughs> สิบกว่าเมตร
สิบเมตร
นะ
มาครับ มามา
นี่ครับคือสีม่วงครับถึงสีม่วงครับ ถึงสีม่วงครับ
action
สาย Roj Fishing ครับถักแปด อือหือกับเรือฉลองเรือด้วยครับนี่ฮะ
action นี้ไหม
โอ้โหนานๆเห็นนะ ปกติเขาจะไม่เอาคันอ่อนอย่างนี้มาเล่นกินซีกันนะอะไร
อุ้ย บล้มเลย
แหลมแหลมแหลม
โอ้โห โอ้โห
เรียนเรียนจูงเอา
ค่อยๆครับ
ถ้าเป็นคันแข็งนี่ฉีกเลยครับ
นะ
วิ่งซีตัวนี้มีแปดครับเจ็ดแปดโล
โอ้โห
ไม่มีสายไฟเลย
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใส่รอยใครเขาเนี่ย
ใหญ่
เฮ้ยติดใส่รอยเขาเนี่ย เออเออมานี่
เดี๋ยวเรียนครับเดี๋ยวให้ไต่เองดีกว่าครับ
เฮ้ยโอ้ยดูไซส์ครับผม
เอ้ยมาแล้วเนี่ยบัล
เฮ้ย
ดู
เลอร์ครับ
นี่มันโทนนี่มา
ไซส์ครับผม
โอ้โห
จาน
เฮ้ย
ดูเหยื่อด้วยโดนสายลอยใครเนี่ย
โอ้โห นี่ครับ
จอครับ
โอ้โห
กับคันครับ
ต้องไม่รู้จะชมอะไรก่อนดี
ขับรถไปชิ่งครับผม
นะฮะคนก็เก่งนะฮะคันก็เหนียวรอกก็เทพปลาก็ใหญ่
สุดยอดครับ แล้วครับผม
เหยื่อจิกก็ดีนี่นี่เจ้าของเหยื่อจิกนั่งอยู่นี่โอ้โหเนี่ยฮะ
สายลอยใคร
น้าตู่นะครับเจ้าของเหยื่อจิก
โดนสายลอยใครเนี่ย
กี่โลครับเนี่ยทะลุเจ็ดนะ
ตัวนี้มีเจ็ดมีแปดครับ
อืมมีเจ็ดนะ
นะทะลุเจ็ดโลแน่นอน
มีเจ็ด
โอ้โหเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวดูตอนหันข้างนะฮะ
จานคิมเหอะเฮ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่หมดละ
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวจะจับหางให้ดู ท่านนักตกปลาระวังนะครับเวลาเอาอินทรีย์ขึ้นนะฮะ
โอ้ตัวนี้แม่ง เฮ้ยตัวนี้แม่งแจ๋วตัวนี้แม่งโดนโดนเลยว่ะ อาจารย์มาหลังนี้อาจารย์เล่นตัวใหญ่เลย
อันตรายทั้งฟันทั้งเบ็ดนะฮะ
เฮ้
อ้าวแล้วครับนี่ฮะเจ็ดบวกนะฮะแน่นอน ไปไปก่อนไปสายไปก่อนนี่ฮะ ไข่ต้นฟุ้งฟิ้งนะครับกับเรือสอลุงโลดวันนี้ เปลี่ยนลำนะฮะเอาลำเราออกนะฮะหันเป็นพบเลยนะ
ยอด โอ้ก็บอกตัวจริงว่ายึดยึดยึดอะไรกันแม่ง
เหยื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าหมานจริงๆนะฮะ นี่ไม่ได้โม้นะ นี่ถ้าไม่ได้เขาได้แย่กันนะ
นี่ตามคนนี้
แหม น่ากาจริงๆนะ
เลี้ยงยิงทีเลี้ยงยิง
<laughs> มีเล้งด้วยมีเล้ง
เลี้ยงใหญ่
เล้งชามนึง
เลี้ยงโล
เอาเอาไม่ใช่
เลี้ยงตัวไหนโล โอ้โหดูหวดหวดชอบหวดอ่ะหวดมันอย่างเงี้ย
เล็กเดียวดีทีไกล คันลำเดียวครับสามจอเลยครับ <laughs> กลางมีทั้งสามตัวเลยครับ เออ
เอาไปตัวเอาเฮ้ยพี่ตู่มาตัวเดียวแล้วเงียบไม่ได้นะ
<laughs> โดนแซวแล้วโดน
รอจะเริ่มจะ
เอาแล้วกูโดน
แซวแล้ว
เริ่มแซวแล้วพี่ตู่บอกตอนเจอขาจะให้พี่ผูกให้น้องเนาะ
ขิงแล้ว โดนขิงแล้ว
โดนขิงโดนขิง
เรามันมัน
action ก็สวยงามตามท้องเรื่องไปนะครับ
มันมีข้อดีนะครับเวลาปลามันกัดแล้วมันแบบ เหยื่อมันไม่เด้งออกมันกัดแล้วมันดูดดูบเข้าไปได้เพราะปลายมันมันลงให้
จ้ามามันอ่อนให้นะ
แต่มันจะแต่มันจะจะหนักต่อว่าแค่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 แต่ว่าคันมันอ่อนต้องค่อยๆเล่น
เออใช้เรียกว่าเทคนิคส่วนตัว
แต่แต่คัน
ของรัฐบาลแต่ละอุ้ย
แต่คัน
สายโอ้โห
แต่คันอ่อนเนี่ย เล่นปลาเข้าดีกว่าคันแข็ง มันเหมือนไม่โอ้โห รอบ
นี่ครับ จี ดับเบิลยู ครับแขนคู่
มันเหมือนเป็นการจูงน้ำตู่นะไม่เป็นการดั้มมันมาก
อืม
แล้วก็อย่าไปเบรก
อ่ะเหมือน
แข็งมากนะครับก็ค่อยๆเล่นนะฮะ
เหมือนสไตล์ ยู แอล อ่ะ ยู แอล ยู แอล อ่าจุงแบบ ยู แอล
จะบอกให้ดีถ้าเหมือนไล่จิกไล่ ยังไงดี
เอส แอล เจ
ไม่ชัดเจนไปสักอย่างหนึ่ง
เอส แอล เจ ครับมัน
slow slow จูงนะฮะ slow เป็น super slow จูง
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ไลจิก ครับ
มาแล้ว
ไซส์นี้นะครับ
อีก แล้ว
นะครับอ้าว
ซาวะละซา
นี่ครับ
โอ้โห
วะนะ
โอ้ใช้ได้ครับสองตัวติดแล้ว
นี่ครับ นะครับแล้วก็
เริ่มติดใจเริ่มติดใจ โอเคเดี๋ยว
แจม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  ให้ความรู้สึกนุ่มสังเกตได้ นะฮะ
อุ้ยมึงสะบัดลูกปลามาทิ้งนี่เลยเฮ้ย
กระเด็นไปนู่นนะ
เออนี่
ตอนแรกคุณนึกว่าเล้งไอ้สายวิ่งตามมาแม่งกระโดดฟุ้งลงไปตรงนี้ครับเมื่อกี้
สามโล
ภาพสวยมากภาพสวยมาก
เห็นเลยตัวเมื่อกี้ตัวเบลอเลยอ่ะ
ใช่ครับ ไซส์เจ็ดไซส์แปดนะครับช่วงนี้ห้าหกเจ็ดแปดปลา เป็นปลาเป็นปลาฝูงที่ไซส์ใหญ่นะครับปกติเจอแค่สองโลสามโลนะ อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สำหรับไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูได้ในถังน้ำแข็งนะนะ อื้อหือช็อตคิวโคตรสวยนะ
โดด
เหมือนไงอ่ะกัดเนี่ยกระโดดอยู่นะพี่ไหนไหมนะ
โอ้ยนู่นครับนู่นครับโดนแล้ว
เฮ้ยตีตีมาฝูงอุ้ยฝูงใหญ่แล้ว
นู่นไงนู่นไง
เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ไงเรา
ฝูงใหญ่แล้ว
นี่ไงนี่
ตู่
กำลังสับ
ไงนี่ไง
ตีเลยพี่ตู่ตีไป
อยู่
อยู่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 
ไม่ใช่พี่ตู่ตีอะไรไป
เฮ้ยทีที่เนี่ย
นู่นครับโดดอยู่นู่นครับ
มันคนละมุมกันเมื่อกี้พี่ตีฝั่งนู้น
ตีไปตีไปตีไปเลยนะตีดักซ้ายดักขวาไปเลย
ขึ้นนู่นตัวเลยนู่น โอ้ยนะฮะ
มา
เห็นไหมภาพเห็นไหม ซีโดด
อยากจะเป็นสาย
นู่นฮะ
เล็กๆจริงๆ
ฝูงเป็นฝูงเลย
เห็นเรือแล้วก็จะไหลไปหาเขาใช่ป่ะอ่า ขับดูสิไอ้
ใหญ่ดูตัว
ใหญ่เบ้อเลย
เสียงนี้
ตีลงไม่กินเลย
หายวิ่ง
นี่ครับเห็นตัวแล้วครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โหดูมันดิ แรงมันดีเว้ย นี่ครับ
ขออยู่นะ มองไซส์นี้กลายเป็นไซส์เล็กเลย ทั้งที่มองก็ไม่ได้ไซส์เล็กก็ไซส์ผมปกตินะ
เออใช่พอเราได้ใหญ่ก็เคยไง มันกลายเป็นไซส์เล็ก
โซล่าที่เป็นพระเอกของงาน
โซล่าเนี่ยนะ
โซล่าโซล่าโซล่า ชื่อชื่อญี่ปุ่นครับ
สนุกจังเลย
อือหือ
ครับ
ฝูงฝูงเข้าฝูงเข้าฝูงเข้า
เอาไปเลยครับ ไป
นี่ครับใส่โลดครับวันนี้ สุดยอดครับ คัน
ได้งานได้งาน
เสียวเลย เออตีนี้ โอ้ยิงกินผิวน้ำเลยก็เห็นเห็นเลย
อืมดู action กัน สุดยอดเลยนะ
โดนแล้วนั่นไง
เอ้านี่ก็นี่ก็โดนนี่ก็โดน
รอบหลังใส่ดิแต่ละตัวดิ
โอ้ย
ใช้อย่างดีลูกพี่เอ้ยดูนะ
อือหือ อือหือ
ตัวนี้เกินครับผม ตัวนี้เกินครับผม
ดูแต่ละตัว มาละสี วับวับมาเลย
ใหญ่ครับนี่ใหญ่อุ้ย
โอ้โห โอ้ย
ใหญ่ไปไหนเนี่ย
มันเล่เลย มันเล่เลย โอ้โห ดูดิน่ะ
ไปไป
ดูดิน่ะ
ไปไปมามาครับคันคันที่ว่าอ่อนอย่างเงี้ยจูงปลาเข้าไวกว่าคันแข็งนี่นะใช่ใช่
เห็นไหม กลายเป็นดีนะกลายเป็นแบบ
นู่นโดดยุ่นเออโดดยุ่น กลายเป็นดีครับ
ทีแรกว่าจะปรุงยาก
เฮ้ยไปไหนวะนี่
กลับมากลับมากลับมา
ดูดิดูมันจูงปลาดิเห็นไหม เห็นไหม ปลาหันตรงนู้นดูมันจูงนะอ่ะดูมันจูงปลาดิเห็นไหม
อื
หันเลยอ่ะ
ม
ดูดิดูดิปลาไม่ลงเนี่ย แสดงว่ามันมาคันมี power lift นะเนี่ย
สุดยอดครับอ่อนจริงครับแต่มีลิฟต์สูงมาก
อืม โอ้โหดูเรื่องครับโอ้โห
เชาะเข้าไป โอ้โห
ยอด
แล้วมันเลอะ
แต่ขอใต้อีกตัวนะครับนู่นตัวนู้นแล้ว
ดูจานต้นดูตัวเล็กไปเลยครับคุณ ดูปลาเข้าไป
ตัวนู้นแล้ว ตัวนู้นแล้วตัวนู้นแล้ว ตัวระวังขานะครับ
บัลเลอร์
ที่ตัวมาทางนี้ครับ
บัลเลอร์เลยครับ
ยอดครับหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยว
เต็มปากเต็มคอเต็มคอจาน
ขอภาพนี้ครับอ่ะนี่ครับมีตัวครับ
โอ้ยดูเหยื่อ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเฮ้
อยู่อยู่อยู่ครับอืม
เต็มคอ
อย่า
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบ
เอาครับ
ล
โอ้ยระวังขานะพี่
ฮู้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  อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ
นี่นะ โอ้ยตัวนี้มีเจ็ดเจ็ดโลฟาแปดโลได้
ใช่ตัวใหญ่จริง นุ่มเลยฮะ
แผ่นนี้
โอ้ยเกินกล้อง เกินกล้อง
เฮ้ยเกินจริงอ่ะ
เกินกล้องตัวนี้ครับสุดยอด ใหญ่มาก อ่ะ ต่อตัวนี้เอออ่ะหนีบตัวนี้ไป
โอ้โห
ดูก่อน
ตัวนั้นใหญ่ว่ะต้น
แผ่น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 
เรานี่ ไซส์ big สองรอบแล้วนะ
แผ่นแผ่นครับผม ตัวเดียวนะครับ สายพีอีครับน้าโรจน์นะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้
เบ็ดเบ็ดเบ็ดฟุ้งฟิ้งครับ
ไม่ต้องกลัวขาดครับ
เบ็ดฟุ้งฟิง
โอ้โหแถวบ้านเรียกกระเดือกครับ ทำท่า
โอ้ย ล้นหลัง ยาวมาไหนอีกเลยนะ
กี่โมงครับเนี่ยดูรายการครับผม ออกมาเก้าโมงครับตอนนี้กี่โมงครับ
โอ้ยเพิ่งจะยังไม่สิบเอ็ดโมงเลย
สองลุงโรจน์นะครับถือว่าเป็นเรือหมาอีกหนึ่งลำนะครับในตอนนี้นะครับ
ยอดนะนะ
อันตรายนะครับอินทรีดูฟันครับ
อือหือ
อืม
อย่าได้โดนเทียว
ดูเรื่องฮะ
คิตตี้ครับผมคิตตี้รัว
คิดที่หรือว่า
สองตัวนี่มีสิบสี่สิบห้าโลครับ
ตอนนี้เจ็ดแปดแต้มแต่ว่าแต่ละแต้มนี่บิ๊กๆนะ
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมา ให้สาระความรู้กันทีหลัง หมดปลากันตอนนี้
เป็นไงบ้างครับเอาความรู้สึก
โอ้ย
ของสองชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นปลา เป็นปลาเป็นการตกปลาที่ใช้พลังงานสูงมากครับ แล้วมันก็ยังไม่เลิกท้าทายเราในการโดดโชว์ตัวนะครับตอนนี้
นะโดนเป็นกบไปแล้ว
ใช่ครับโดดเยอะมากนะครับก็แต่ว่าไซส์จะตัวตึงๆครับห้าถึงเจ็ดถึงแปดกิโลครับ เล็กๆแทบไม่มีครับผม
ผมเลย คนบอกยืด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 ใส่กล้องหรือเปล่าเลยดูตัวใหญ่ผม ดูกระติกผมก็แล้วกัน ยาวเลยกระติกอีกอ่ะต่อครับ อุ้ยเอาแล้วครับ
นี่ครับดูปลาเตอร์แดงครับผม
ได้ยังไง
สุดยอดไป
เด้อเลย
ตีสีต่อ
โอเคไปจุด
กระปุก ใส่แล้วนี่ ยัง
เขาเรียกเก่าเลยนะตัวนี้
ตัวนี้เต่าตุ๊กแกครับ
เขาแก่แล้ว
อ่า
เอา
เต่าเต้ยก็ไม่ใช่นะเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อืม
ไม่ดู
ไลฟ์ไฟด้วยนะ
เฮ้ย
โอเลอร์ อืม
เดี๋ยวเลี้ยงเป็นเหมือนมาถามข้างบน
เออ
คุ้นๆอยู่ว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยแต่เคยเห็นรูปอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ใส่ทำปลาเป็นใส่ปลาเป็นปลาเป็น
ปลาไส้แดงตัวใหญ่
โอ้โหไซส์นี้แม่ง
แท้ ห้องแท้จะหมดยัง
โอ้โหดูมันออกดูมันออก
จะหมดยัง
โอ้ยเบรกไว้อีกนิดอีกนิด
ไม่ได้นะพี่ปลาช่อนปลาช่อนไปต้องถามแล้วสายหมดยังครับสายหมดแล้วบอกนะอุ้ย
โอ้ย เอากันว่ากินเอา
เมื่อกี้หลุด สายหมดต้องต้องวิ่งตามให้เขานะสายหมดต้องวิ่งตามนะ
อันนี้น่าจะเป็น สายเหลือแค่ไหนครับ
ได้อีกครับได้อีก
เอาอยู่นะ
ตรงนี้มีห้าสิบแล้วมั้ง
โอ้โหดูออกนะ
ถึงถึงถึงอันนี้ถึง
ถึงอะไร
ถึงถึง
ไม่ใช่หมายถึงปลา
อ๋อ
ห้าสิบโลไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเข้าแล้วเว้ยเฮ้ย
ช่อนว่ะอีกแล้วว่ะ
จะหมดแล้วบอกนะเดี๋ยวเดินหน้าให้
ช่อนว่ะ
โอ้โหมันออกเดียวเลย
พี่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 รถพี่รถแป๊บนึง กลับที่นั่งเลยเปิดห้องมาแล้ว เอส แอล เจ เอส แอล เจ เอาน้ำไหมครับ อ่าจูงเหินมาเหินมาเหินมาเหินไหม โอ้ยปลาอะไรวะปลาลูกหมู
โอ้โหเรือ
ยอดครับสายน้าโรจน์ Fishing ครับโอ้โหตัวนี้เหนียวจัด
อือหือ
ใจนะ
โอ้ใกล้แล้วนะ
ชี้เลยกัน ชี้ อิ่ม นี่พี่ตู่ก็อิ่มมาดิไม่ต้องเข้าถัง
ผลอยากกินซาซิมิไหมอ่ะ อันทะเลนี่ก็อร่อยระดับต้นๆเลยนะ หมอสั่งห้ามยังไปรู้อีกอร่อย
เดี๋ยวไปแช่น้ำจืดสักครึ่งชั่วโมงอะพี่กลายเป็นปลาน้ำจืด
ไปแปลงร่างก่อนนะ
เก็บเลยเออรอเลยรอกันเยอะ
ไปเฮนะครับอันนี้นะครับ ออกไปประมาณเมื่อกี้เราวิ่งออกไปประมาณหกสิบเมตร สายใส่ไว้สองร้อยใช่ไหม
ไม่ถึงอ่ะที่มือดาร์ไม่ถึงสปูลตื้น
ไม่ถึงด้วย สปูลตื้นด้วยอ้าวแสดงว่าเมื่อกี้ออกไปจะหมดแล้วนะ เมื่อกี้ออกไปกับหมดสปูลนะ เมื่อระดวดถ้าเป็นช่อนจริงๆนี่ก็หลายก๊อกนะฮะ ไม่ได้เข้าง่ายนะ
อย่าเขกหัวมันพอแล้ว
สะใจไม่ใช่เขตหัวพี่ดูสภาพตะขอก่อนจะช้อนมันได้หรือเปล่า
สวิง
โอ้โหเออ
สวิงช้อนเลย
น่าจะนะ
สวิงเราใหญ่พอ
จะยกได้ผมกลัวจะช้อนได้ครึ่งตัวเลย
ประคองไว้ก่อน
ไซส์นี้ก็น่าจะตึงๆอยู่แล้วแหมวิ่งขนาดนี้
เอาสิบวกไป
อิ่มไหมพี่อิ่มไหมครับ
โอ้
โอ้โห feel นี้ต้องการเลยใช่ไหม โอ้โห เอาคนเดียวแล้วที่เล่นไปแล้ว
อย่าลูกพ่อ อย่ามาเถียง
ก็ไปทางอื่นไม่ได้แล้วล่ะ
อือหืออือหือ
โอ้ยถึงสีแดงแล้วถึงสีแดงแล้ว
อือหือ
ไม่ไปเต่าแล้วครับ
ตามเปล่า
เอาใจจริงๆว่า
หนังชีวิตเหรอ
ผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เออ
ไม่น่าจะใช่ยี่ห้ออื่น
เอา ทำเลยดีกว่าเดี๋ยวลากเลย
หมดสักสี่ทิศมึง
ยังยังกระยมสิแน่จริงอ่ะ ยึกยึงนี่ยึงยึงนี่ยึงนี่
<laughs> เดี๋ยวร้าน
ยึงยึงนี่แน่จริงอ่ะยึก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 นี่ ของเหรอ โคตรสะใจ สู้ครับ โอ้โหเหลือนี่เออในกล่องว่าเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดใส่ซองไว้จำไม่ได้เหรอ เราก็สามารถดูได้นะครับนี่ มันเข้ามาบางทีเราจะเห็น จะอยู่ระดับกี่เมตรกี่เมตร สู้เขาพี่ น้องเห็นพี่ยิ้มได้น้องก็ดีใจกันแล้ว
ไอ้โฉม
ฮะ โฉมป่ะ อุ้ยโฉมก็มันนี่ไซเนี่ย
โอ้ยสวยงามครับ
โอ้ได้ทุกอย่างเลย
โอ้แบนมาเลยครับ แบนมาครับ
ไซใหญ่ไหม
ใหญ่
น่าจะประมาณห้าหกโลอ่ะ
อ้อมอ้อม อ้อมตรงนี้หน่อยพี่
โอ้เกินเกินเกิน
อ้อมตรงนี้หนะครับ
เบลเลอร์เลย
อ้อมตรงนี้หนะครับ
เบลเลอร์เลยอุ้ย
หางเหลืองด้วยพี่โชว์ห จูงนี่จูงนี่
ใช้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 สอน
จูงนี่
สวิงสวิง
จูงนี่เนี่ยจูงนี่พี่จูงนี่จูงมาค่อยๆจูงมาจูงมาต้องจับหาง
สวิงซ้อนสวิงซ้อน
นะครับทางนี้เนี่ย
เออนี่นี่นี่เออจูงมา
สวิงสวิงสวิง
จูงมาค่อยๆจูงนะอย่ากระชากอย่ากระตุกนะเออไม่เป็นไรแล้วจูงมาเถอะช็อกแล้ว
ตัวมันเลอะเลย อ๋อมันล็อกตรงนั้นพอดี
มันช็อกแล้วพี่น้องแล้ว
ปาล์มช็อก
ตัวนี้มีหกโลเจ็ดโลได้
เป็นโฉมใหญ่นะฮะ
อ้าว
เฮ้ยร้องร้องเลยร้องเลย
พึ่งพึ่งจูงมาก่อนจูงมาก่อนจูงผ่านหน้าผมไปนะ จูงผ่านไปครับจูงผ่านไป
โฉงตัก
นี่ครับของแท้ต้องจับหางครับ
โอ้โห เอา
โอ้ย
สะใจไหมเล่า
ยืนหัวเรือเลยยืนหัวเรือเลย อ่ายืนได้ป่ะถ้ายืน
โอ้ยปวดแขนตะคริวเด็กกินอ๋อ
โอ้ย ได้เอ้ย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 
ตะคริวกินขา
เอ้ย อ่ะยกมาก็พอกันละ อ่ะ
อ่า
โอ้โห แบนตัวมาแบนตัวมา
ทำแบนนี้อ่ะแบนนี้อ่ะ เออตั้งครับตั้งครับตั้งตัวตั้งตั้งตัว
อือหือ
เหมือนฝาหม้อ
อ่ะ นี่ใครเอาปากหม้อเบอร์ยี่สิบสองเข้าไปเนี่ย นะ
เอาคืนวัดด้วย
โอ้โหคืนมาด้วยนะครับ
เริ่มยก โอ้ไฟแดง
ไม่เล็กนะครับดูตัวปลาแดงตัวเลย
อย่างกับสีทองแล้วเลย เอาเอาแล้วสองพันคู่
เอามีเรื่องกันนะ
ไงแล้วสองพันคู่ครับผม
สี่ครับ
คันนะครับ คันอะไรครับรถคันนี้
มาสเตอร์ครับผม
คันมาสเตอร์นะครับ
มาสเตอร์กับคาร์เทเชียน
พี่สายไปถึงไหนครับ
สองคันคู่เลย
สายไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ให้ของอะไรครับ
ก็ มาสเตอร์นะครับมาสเตอร์เหมือนกันนะครับ โหลดจริงๆนะครับ แหมให้เหมาะจริงๆเลย
มาแล้วครับคือ
ของรถมายัง
มาแล้วครับ
ในเวลาที่เราพักเบรกครับเราไม่ปล่อยให้มันเสียใช่ไหม พี่ตูพี่ตู
ว่า
เอาตะขอ
ขอป่ะ
นะครับ เอาเอาเอามัน ใจเย็นนะพี่โรจน์ใจเย็นครับ ปล่อยครับ โรจน์ดูไซส์ก่อนเลยเพื่อน
โอ้
ร่วมมือ สีใหญ่อะเนี่ย
ตัวนี้ใน
นี่กลัวเบ็ดพันก่อน อ๋ออ๋อ ครับเลยต้องเบรกอ๋อเวลามันเข้าใกล้แล้ว
เมื่อกี้คลายเบรกช่วยไปสองเกียวแล้ว
นี่ต่อ
อืมกะแบบค่อยๆโอ
จังหวะเอาเข้าลุกต้ม
เฮ้ยติดนิดเดียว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 
เค
สุดยอดครับอาจารย์
มินมิน มิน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 
จับหางเลยครับ
โอเคครับก่อนเลย
โอเค
นี่ ใสดี
โอ้ยใหญ่
ใหญ่ดี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ยอดครับผมยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ไม่ใช่เล็กๆเลยครับนี่ครับโอ้โห
นี่ครับดูคันนี่ครับ
ยอดครับ master ครับ
นี่ เหยื่อสดนะครับสายเหยื่อสดสายตีสวายสายตกหน้าดินนะครับ
master อันนี้ อันนี้ไม่ได้กินจริงนะอันนี้กิน
คิวล่อ
กินลอยสายลอยกินทอริ่งกินทอริ่ง กินทอริ่ง
อ่ะเนี่ยเวลาจับปลาเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ดิ้น
จับงอไว้มันจะไม่ดิ้น
อ่ะโอเค
โอ้โห
สุดยอดไหมครับ
แจ๋มแจ๋วไปเลย ไม่ได้ขีดได้แต่ลอกแต่คันนะดูนะ
นี่ครับมันก็เอาไว้ฉีดเครื่องครับปกติมันก็จะเป็นการรักษา ของมันด้วย
พอแล้ว
แม้กระทั่งตัวยงตัวยางนะครับ หยิบทิ้งไว้ กันขี้เกลือกัน ไอน้ำเค็มนะครับได้ดี ความลับความลับความลับที่ผมใช้มานานแล้ว
โปรเทคสเปรย์นะฮะ Roj Fishing นะครับ ที่กันที่กลางทะเลกันเลยทีเดียว
โอเค โอ้เลย ไปได้ ไปยัง
ตัวนี้เล็กสุด ตัวนี้เล็กสุด
จอง
ตัวนี้เล็กสุด
เนี่ย
เนี่ย